บวมนานแล้วคุณหมอเป็นปีแล้วอะ
มันจะออกให้ไหมเนี่ย อ่ะโอเคเวลาเดินเวลานั่งเจ็บไหม
เจ็บ
เวลางอขา
เจ็บคุณหมอ
คือแค่ขยับก็เจ็บแล้วใช่ไหมตอนนี้นี่นะ
แค่ขยับก็เจ็บ ปกติมันจะเป็นสองข้างก็ผลัดกันอย่างเงี้ย
ดีแล้วเป็นข้างเดียวก็ดีแล้วอย่าเป็นสองข้างอย่าเป็นสองข้างเลย
ข้างเดียวพอแล้ว อืมไม่เอา
อ่ะข้างนี้ไม่มี
ข้างนี้ไม่มีค่ะ
อ่ะจับดูก่อนจับไม้ โอเคข้างนี้
ข้างนี้
เยอะไหม
เยอะมากเลยคุณหมอ
แบบนี้เลย
ใช่
เดี๋ยวหมอจะย้ายจากตรงนี้ให้มันมาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
โอ้ยนี่ก็บวมอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวหาที่ที่มัน เบาบางที่สุด อ่ะตรงนี้อ่ะ
อ่ะคุณหมอตรงนี้ก็ได้ค่ะมาย้ายที่
ย้ายที่ใหม่ละตรงนี้เอามาไว้ตรงนี้
ค่ะ
อ่ะ ไอ้ที่มันบวมอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันว่ามันเป็นมันบวมเพราะอะไร
ค่ะ
มันอันนี้เอาจากเข่าก่อน สงสัยมาว่าจะย้ายยังไงอ่ะ
หนูก็สงสัยคุณหมอย้ายยังไง
เดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวถ่ายไว้ จะย้ายมันแล้วนะ
ค่ะ
ดูให้ดีนะมันหายหายก่อนนะ <laughs> อ่ะตรงนี้เอาไว้ตรงนี้นะ
จ้ะ
ใจเย็นๆ ถ้าแค่ลูบๆ เดี๋ยวมันก็ย้ายที่ได้ สงสัย
อืมสงสัย
<laughs> เดี๋ยวสิใจเย็นๆมันมาแล้ว
อืมหนูกำลังมองอยู่เนี่ย
แล้วรู้สึกไหมว่ามันมาหรือไม่มา
เริ่มรู้สึกแล้วคุณหมอ
รู้สึกว่ามันยุบเลยยุบไหม
ใช่
ทำไมลูบๆแล้วมาได้งงไหมอ่า
เออ แล้วงงรูปๆแล้วมาได้
เหมือนเล่นมายากลเลยไม่เป็นไรถ่ายวิดีโอไว้แล้วเอากลับไปดูต่อที่บ้านจะได้หายสงสัย เดี๋ยวถ้ามันทำได้ง่ายๆเขาคงทำกันเยอะแยะเลย
คุณหมอเก่งเลย
นะ ไม่ได้ทำแรงด้วยทำเบาๆเองนะเนี่ย
อืมทำเบาๆเองอ่ะ
ดูนะ จับดูสิยุบ เริ่มลงแล้วนะเริ่มลงแล้วนะ
เริ่มลงแล้วคุณหมอ เริ่มลงแล้ว
ลงได้ไงแม่ลงได้
เออลงได้ไง
<laughs> ลงได้ไง
เนี่ยลงไปเยอะแล้วคุณหมอเนี่ย
เล่นมายากลให้ดู
อย่างเล่นมายากลเลยอะ
มันไม่ได้เล่นนะมันของจริงเลย
มันของจริงเลยคุณหมอ เออมันแปลกเลย
เริ่มเห็นเป็น
เริ่มเห็นชัดแล้วอะ
เห็นลายเส้น
อืม
หัวเข่าแล้ว
หัวเข่าแล้วอะ
ถ้ามันบวมมันก็จะกลมๆมันจะไม่มีลายเส้น
อืมนี่เห็นลายเส้นแล้วอะ
โยนละโยนละโยนละ
ใช่ เห็นชัดเลยอะคุณหมอ
ดูสิเราไม่ไปยุ่งกับมัน จับไหมพี่ เป็นไงบ้าง ดูข้างนี้สิ เอาละเอาละ
อืม
นิดเดียวเอง
อีกนิดเดียวคุณหมอ
ไม่งอเข่าเยอะครับ จับดูสิ เห็นไหม
ค่ะคุณหมอ ย้ายที่แล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
นิดเดียวเอง วันนี้มันนิ่มๆมีไขมัน <laughs> อันนี้อันนี้เป็นกระดูกนี่เป็นกระดูกนี่
อ่าใช่คุณหมอเป็นกระดูกอ่ะดูดิ
กระดูก
อืมย้ายที่แล้ว คุณหมอสุดยอดเลย
อันนี้อันนี้เป็นหัวเข่าแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูก่อนนะลอง ทำไงงอขา ทดสอบ เห็นหัวเข่าเลยข้างนี้ไม่มีหัวเข่าเลย <laughs> ข้างนี้หัวเข่าไม่โผล่เลย
อืม
เดินหน่อยครับยืนพับขางอขา พับขาเป็นยังไง
ไม่ปวดแล้วค่ะ หายปวดแล้ว
ใช่แล้ว ตัวหนักแหละเดี๋ยวลดน้ำหนัก
เออแล้วนะ
<laughs> ไม่ปวดแล้วนะ
ไม่ปวดแล้ว
เวลางอขาปวดไหมเวลานั่งยองๆได้ไหม
หมอถ้านั่งนะไปยองไม่ได้เลย
ทดสอบดูสิ
นั่งได้แล้ว
อ้าวนั่งได้แล้วตัวหนักแหละลดน้ำหนัก